เมนูนี้นะครับเป็น เมนูสไตล์จีนครับเราจะมาทำเกี๊ยวเสฉวนซอสน้ำมันพริกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวเกี๊ยวก่อนเลยนะครับสำหรับตัวเกี๊ยวเนี่ยผมใช้หมูบดกับ เนื้อกุ้งผสมกันนะฮะซึ่งเราต้องไปบดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเครื่องบดสับของผมนะครับอาจจะดูเหมือนเล็กและส่วนประกอบเราอาจจะดูเหมือนเยอะนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีใบมีดของเขาเนี่ยมีอยู่ถึง2ใบนะครับจึงบดได้ทั่วดีดังนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเราก็จะใส่หมูลงไปก่อน ตามด้วยกุ้งครับ เรามีส่วนประกอบของกระเทียมด้วยนะครับก่อนที่จะใส่ลงไป ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึงครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ปรุงรสนะครับเรามีน้ำตาลเล็กน้อยครับมีพริกไทยครับอันนี้เป็นพริกไทยขาวแล้วก็ปิดฝาปั่นได้เลยครับ นะฮะ พอส่วนประกอบมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมปรุงรสครับด้วยซีอิ๊วขาวนะฮะด้านบนเราจะมีช่องนะครับให้ใส่ตัวซอสลงไปได้ครับต่อด้วยเหล้าจีนครับผม เรียบร้อยง่ายไหมฮะ ออกมาก็จะได้ ส่วนผสมที่เนื้อเนียนมากทีเดียวนะครับเอาละ เดี๋ยวที่เหลือนะครับเราจะมีกุ้ยช่ายด้วยนะครับผมจะใช้กุ้ยช่าย ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ แต่กุ้ยช่ายเราจะไม่ปั่นนะครับ เพราะเราต้องการให้ยังเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เอาละเราเอาไส้ออกมาด้านนอกได้เลยนะฮะ ว้าว เหนียวนิดนึงครับ แต่การที่ไส้ของเราเหนียวเนี่ยครับแปลว่าจะมีความหนึบ ใส่กุ้ยช่ายลงไปครับ นวดให้กุ้ยช่ายกระจายทั่วๆครับ เอาละเราได้ไส้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันนะฮะ แป้งที่ผมใช้นะครับเป็นแป้งแบบเดียวกับที่เราใช้ทำเกี๊ยวซ่านะฮะมีน้ำนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับตามขนาดแป้งเกี๊ยวไป สักช้อนชานิดๆนะครับแล้วก็ทาน้ำรอบๆครับ เอาละ จับจีบเกี๊ยวให้สวยงามง่ายๆได้เลยนะครับน้ำก็จะช่วยประสานตัวแป้งให้ติดกันนะครับ แค่นี้ครับแล้วเราก็ ใส่ไว้ในถาด เอาผ้าคลุมไว้ เอาละครับเราพักเกี๊ยวของเราไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของน้ำซอสนะฮะส่วนของน้ำซอสเนี่ยมี2ส่วนครับส่วนแรกเป็นส่วน น้ำมันพริกนะครับเราใช้เนี่ยฮะน้ำมันรำข้าวประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับนำมาตั้งไฟครับ อีกหม้อหนึ่งนะครับเราจะใช้พริกชวงเจียนะฮะหรือพริกเสฉวน ลงไปคั่วให้หอมครับ เวลาที่เราคั่วนะฮะเราจะได้กลิ่นหอมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะโขกนิดนึงนะฮะใส่ลงไปในครกครับบดหยาบๆก็พอนะครับหลังจากที่บดเสร็จนะฮะเราก็จะผสมกับพริกป่นครับคนให้เข้ากันนะครับน้ำมันที่ผมตั้งไฟไว้นะฮะปิดได้แล้วครับเราเอาแค่อุ่นๆก็พออันนี้เราจะทำเป็นน้ำมันพริกนะครับโดยการที่เราใส่เนี่ยฮะพริกเสฉวนและพริกป่นนะครับลงไปในน้ำมันครับน้ำมันนี่จะเป็นน้ำมันที่เราอุ่นจนร้อนดีแล้วนะครับ เราทิ้งไว้ประมาณสัก5นาทีครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวซอสที่เหลือกันนะครับเรามีจิ๊กโฉ่วฮะซีอิ๊วขาวครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายกระเทียมสับครับ6กลีบ ใส่ลงในหม้อครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งไฟครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายดีนะครับแล้วก็ตัวกระเทียมเนี่ยนุ่มนิดหนึ่งครับ สำหรับตัวน้ำมันพริกของเรานะครับตอนนี้ก็ ผมใส่น้ำมันงาลงไปผสมครับ เอาละพอซอสเดือดน้ำตาลละลายนะครับกระเทียมนุ่มแล้วยกออกจากความร้อนครับผม น้ำมันพริกนะครับที่เราทำไว้กรองพริกออกครับเราใช้แต่น้ำมันเนี่ยฮะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาต้มเกี๊ยวนะครับในการต้มเกี๊ยวเนี่ยผมใช้หม้อสเตนเลสนะครับที่มีโครงสร้างค่อนข้างจะหนาหลายชั้นนะครับจะสังเกตว่าหม้อใบนี้สิ่งที่น่ารักมากเลยสำหรับเขาก็คือว่าตรงหูจับครับเขาจะเป็นยางที่กันความร้อนครับไม่ว่า ตัวหม้อจะร้อนแค่ไหนนะครับเวลาที่เราจับลงไปเนี่ยเรามั่นใจได้เลยครับว่าไม่ร้อนครับซอยต้นหอมครับ ต้นหอมนี่เราใช้ได้ทั้งต้นนะครับ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ลวกเกี๊ยวนะครับสูตรนี้ได้เกี๊ยวเยอะมากนะครับประมาณ40ตัวได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะนำลงไปต้มนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เราจะคอยให้น้ำเดือดอีกครั้งครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราจะเติมน้ำเปล่าน้ำประปาเนี่ยครับลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวงครับ น้ำเขาก็จะนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากนี้เราก็คอยครับพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเกี๊ยวของเราใช้ได้แล้วครับใส่ลงในจานนะครับ ที่เราต้องการจะเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะครับเราก็ง่ายๆครับผม น้ำซอสที่ทำไว้นี่แหละครับ คนนิดนึงนะครับราดลงไปเลยครับ ต้นหอมเล็กน้อยครับ ถ้าเผื่อเราชอบให้มีเนื้อสัมผัสอะไรที่แตกต่างนิดนึงนะครับถั่วลิสงคั่วครับใส่ลงไปได้เลยครับ และนี่ก็คือเกี๊ยวเสฉวนซอสน้ำมันพริกครับ พบกับเมนูสร้างสรรค์ใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับแฟนๆ YouTube Subscribe สิครับ